การเมืองจะมีเลือกตั้งใหม่หรือไม่ ฟันโฟลต่างชาติจะหยุดหรือยัง เจาะกองทุน RMF ลงทุนในตราสารหนี้ของ KTAM กลองไหนเด่น ทองคำปรับตัวขึ้นจากแรง Short Covering และรอตัวเลขเศรษฐกิจคืนนี้ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการรู้ก่อนรวยกว่านะนี้ถูกต้องนะคะ
ลืมนัดกับพี่ก็
ลืมนัดกับคุณกิตมานะคะสำหรับวันนี้เป็นประจำทุกวันพุธอย่างนี้นะคะ
<laughs> ลืม นัด
ก็พบกับคุณสมพงษ์ดิฉันนรดา แล้วก็วันนี้จาก KTAM ก็คือคุณกฤษณ์ ณ สงขลาซึ่งเป็นผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการสายงานจัดการการลงทุนในตราสารหนี้นะคะ ซึ่งวันนี้ก่อนอื่นเลยขอคุยเรื่องภาพรวมตลาดหุ้นก่อนเพราะว่าเมื่อวานเราก็นะคะเมื่อวานเราก็หยุดไป
ครับผมครับ
แล้ววันนี้เปิดขึ้นมาปรากฏว่าตลาดทั่วโลกเนี่ยเขาก็ปรับตัวลดลง
เฉพาะ development นะครับอเมริกากับยุโรปลดลงเมื่อวานเกิดการ
ค่ะ
switching นะครับผมว่าเข้าใจว่าน่าจะเข้าสู่ช่วง
อืม
long weekend เข้าไปแล้วพวกกองทุน
ค่ะ
fund manager คงหยุดงานพักร้อนกันหมดไป
ค่ะ
jingle bell กันแล้วแหละ <laughs> ก็เลยทำให้เกิดแรงขายมันหายไปนะครับสิ่งหนึ่งก็เกิดขึ้นมันก็มีการทำกำไรในอเมริกาในยุโรปปุ๊บเงินมันไหลกลับไปทองคำนะครับทองคำขึ้นแล้วก็วิ่งไปน้ำมันด้วยรวมถึง
ค่ะ อืม อ๋อทองคำถึงขึ้น ค่ะ
commodity ต่างๆนะครับเมื่อวานนี้เองจาการ์ตาเราหยุดไปจาการ์ตาบวกประมาณเกือบ 1%
ค่ะ
นะครับแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเราบ้างแล้วก็โยงกลับเข้ามาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ค่าเงินบาทเราลงมาต่ำกว่า32อีกแล้วนะครับแข็งค่าค่อนข้างแรงนะครับ
ใช่ค่ะหลุด 32มาเรียบร้อยแล้ว
ต่อเนื่องเลยนะครับจาก 32.3 ก็แข็งค่าเข้ามาตรงนี้ก็
ค่ะ
แสดงให้เห็นว่าเงินมัน ผมยังไม่พูดถึงว่าเงินมันไหลเข้านะ <laughs> เงินมันหยุดไหลออกมากกว่าเงินมันหยุดไอ้เงินที่ขายหุ้นไปแล้วต่างชาติ
ค่ะ
ขายก็หนักหนักมากเลยนะครับแค่อาทิตย์แรกของเดือนธันวาก็เล่นไป
อืม
20,000 กว่านะครับแล้วก็รวมทั้งปีแล้วเนี่ยก็ 170,000ก็เกือบหมดแล้วแหละสำหรับตัว
ค่ะ
short term นะครับตรงนี้เนี่ย สะท้อนออกมาชัดเจนนะครับว่าฝรั่งคงไปแล้วไปเลยอีกนานกว่าจะกลับมาใหม่นะครับแล้วก็ประเด็นเป็นตรงนี้มันเป็น
ค่ะ ค่ะ
positive นะที่จะทำให้ตลาดหุ้นเรา
อือฮึ
rebound ในส่วนของการเมืองหลายคนวิตกเอ๊ะเป็นยังไงต่อ
เออ
ประเด็นเดียวก็คือว่ามีเลือกตั้งหรือไม่มีเลือกตั้ง นะครับเดี๋ยวถามคุณกิตดูว่าบรรดา fund manager ทั่วโลกนี่เขาจะมีกฎเลยนะว่าถ้าไม่มีประชาธิปไตยเนี่ยห้ามลงทุน
นั่นน่ะสิ เอามันเป็นอย่างนั้นเลยเหรอคะคุณกฤษคะ
ถูกครับถ้าเป็นกองทุนใหญ่ๆ
ค่ะ
ใหญ่ๆของระดับโลกนะฮะ
ในหลายๆประเทศนะครับเขาจะมีตัว ปัจจัยตัวหนึ่งที่ใช้เป็นตัวกำหนดในเรื่องของสัดส่วนการลงทุน
ค่ะ
ใช่
ก็เหมือนอย่างช่วงหลายปีก่อนที่เราก็เคยมีเรื่องอย่างนี้ก็คือ
ครับ
เป็นประเทศที่ไม่เป็นประชาธิปไตยไม่มีรัฐบาลจากการเลือกตั้ง
อืม
สัดส่วนการลงทุนตัวนี้ก็จะถูก
หายไป
อ๋อ
ถูกลดไป
หายไป
ก็กระทบไปด้วย
ถูกลด
ใช่ครับ
ตอนนี้เราประเมินสถานการณ์ณปัจจุบันยังไงคะ
ถ้ามองในภาพปัจจุบันนะครับผมมองว่า ทั้งสองฝั่งเนี่ย ยังพยายามที่จะเดินตามกรอบของรัฐธรรมนูญอยู่
ค่ะ
นะครับก็คือว่า ฝ่ายกปปส.เองก็บอกว่า ต้องลาออก
อืม
นะครับ
อืม
ฝ่ายรัฐบาลเองก็บอกว่าไปติดเรื่องของ บางมาตราที่
ค่ะ
นะละเว้นละเว้นนะฮะ
ทำให้รัฐบาลรักษาการลาออกไม่ได้
อ่า
ละเว้นไม่ได้อืม
ครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่คุณสมพงศ์บอกเมื่อกี้บอกเป็นช่วงจิงกาเบลช่วงที่พัก <laughs> ก็ถือเป็นช่วงดีครับ
ใช่
เออ
ช่วงนี้ก็เหลือแต่นักลงทุน
ค่ะ
ภายในประเทศเป็นหลัก
ใช่ใช่รายขายมันหายไป
แล้ว เออแล้วสถาบันทำไงคะคุณกฤษในช่วงนี้
ครับ สถาบันในช่วงนี้นะครับ เราคงมองปัจจัยเรื่องเกี่ยวกับผลประกอบการของ
ค่ะ
แต่ละกลุ่ม
อืม
อืมอืม
อุตสาหกรรมเป็นหลักหรือว่าอาจจะลงไปดูในรายอุตสาหกรรมว่าตัวไหนเป็นตัวเด่นที่
ค่ะ
ราคาเนี่ยมันปรับลดลงมา
ค่ะ
ต่ำกว่าพื้นฐานไปแล้วเราคงมองข้ามเรื่องของการเมืองไปเพราะว่า
ค่ะ
อืม
ถ้าคนไทยเองเนี่ยลงทุน
อืม
เราคงมองว่าการเมืองแบบไทยๆก็เป็นอย่างนี้มาหลายปีแล้ว
อืมอืม
อืม
นะครับ
ค่ะทีนี้เรื่องของตราสารหนี้เองเพราะคุณกฤษก็เป็น ดูแลในส่วนของการลงทุนตราสารหนี้อยู่เมื่อก่อนเขาคุยกันเยอะเขาบอกว่าที่เงินบาทอ่อนค่าเนี่ยเพราะเงินไหลออกจากหุ้นแต่จริงๆแล้วเขาก็บอกว่ามันไหลออกจากตลาดตราสารหนี้ด้วย
ครับ มันไหลสองตลาด
มันไหลสองตลาดตราสารหนี้มันไหลออกไปเยอะไหมคะเป็นยังไงบ้างคะ
ตราสารหนี้เนี่ยในช่วงที่ผ่านมานะครับก็มีทยอยไหลออกไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
จริงๆเนี่ยบอกว่า ก่อนที่ แบงก์ชาติจะลดดอกเบี้ย
<laughs> ใช่ใช่นั่น
ค่ะ
นะครับ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
ก่อนแบงก์ชาติลดดอกเบี้ยเนี่ย อัตราดอกเบี้ยในบ้านเราถือว่าอยู่ในระดับที่น่าจูงใจเมื่อเทียบกับ
ค่ะ
ใช่
ประเทศเกิดใหม่ตลาดเกิดใหม่ต่างๆนะครับ พอลดดอกเบี้ยไปเมื่อเดือนที่ผ่านมาเหลือ 2.25 เนี่ยผลตรงนี้ทำให้ดอกเบี้ยของเราเนี่ยต่ำกว่าดอกเบี้ยในกลุ่ม emerging
อืม
market ด้วยกันนะครับ
นี่ครับ
ก็ทำให้เริ่มมีเงินไหลออกบ้างครับแต่ว่าจุดหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
เท่าที่มองดูก็คือว่าจากการที่ฝั่งของอเมริกาเองฝั่งของยุโรปเอง
ค่ะ
ถึงแม้มีเรื่องของการฟื้นตัวแต่ว่ายังคงต้องใช้นโยบายดอกเบี้ย
อืม
อือฮึอือฮึ
ต่ำอยู่
ใช่
ก็ยังคงเป็นตัวหนึ่งครับที่ทำให้เงินไม่ได้ไหลออกมาก
ค่ะ
นะครับในปีนี้
คือ ลดดอกเบี้ยน้องเจี๊ยบจะงงว่าทำไมหุ้น
อ่า
property ไม่ขึ้น
เออน่าสิ
เออทำไมหุ้นไม่ค่อยขึ้น
เออ
ประเด็นก็คือว่ามันสายไปแล้ว
<laughs> ไปลดช้าไป
อันนี้เท่ากับ อันนี้เท่ากับเป็นการยอมรับว่าเศรษฐกิจมันดิ่งแรงกว่าที่คิด
อ๋อคือถ้าลดก่อนหน้านั้นหุ้นกลุ่ม property อาจจะขึ้นแต่พอทุกคนเขารู้แล้วเอาเศรษฐกิจมันไม่ดีแล้วหลังจากนั้นมาลด
ใช่ใช่เป็นการดันขึ้น แล้วมาตอกย้ำว่าเออไม่ดีจ่ริงๆ
ก็ยิ งเครียดนะคะ
<laughs> เออว่าไม่ดีจริงๆครับ
เอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่ช่วงหน้ามาดูกันบ้างนะคะในช่วงของ Stock Picks วันนี้หลายท่านที่มองกองทุน RMF อยู่แล้วบอกว่ายังไม่อยากยุ่งกับหุ้นวันนี้ KTAM มีกองทุน RMF ที่ลงทุนในตราสารหนี้มาด้วยแล้วก็คุณสมพงษ์นั้นจะแนะนำหุ้นอะไรอีกสักครู่มาติดตามกันต่อค่ะ
เราเคยคิดว่าอยากบินได้เหมือนนก แล้วเราก็คิดจะบินให้สูงขึ้น คิดจะบินให้เร็วขึ้นและไกลขึ้น คิดจะนำความสะดวกสบายที่สุดขึ้นไปอยู่บนนั้น รวมทั้งดูแลสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกัน กับที่สุดของนวัตกรรมการบิน พร้อมแล้ววันนี้ การบินไทย A380
การศึกษา ไม่เคยหยุดให้ความรู้ แต่ยังส่งต่อไปถึง การศึกษาที่อยู่ห่างไกล เครือข่ายที่มีคุณภาพ ยังช่วยสร้างโอกาสที่ดีกว่าในการลงทุนให้กับอนาคต ทุกการเชื่อมต่อที่อยู่ห่างไกล ให้เรา ใกล้กันมากขึ้น สำนักงานกสทช.
ค่ะสำหรับช่วงเทศกาล LTF RMF ในช่วงนี้นะคะวันนี้เราจะมาเจาะกอง RMF กันเพราะว่าจริงๆเนี่ยหลายท่านบอกว่าอยากลง RMF แต่มันเยอะเหลือเกินกฤษคะของ KTAM เราเนี่ยมีกี่กองแล้วคะ
ถ้าเป็นกองตราสารหนี้เนี่ยเรามีอยู่3กอง
ค่ะ
ครับ
ครับผมก็ไล่ระดับความเสี่ยงไปเลยนะครับตั้งแต่ กองทุนเปิดกรุงไทยตราสารหนี้เพื่อการเลี้ยงชีพหรือ RMF 2เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
กองนี้จะเป็นกองที่มีความเสี่ยงมากหน่อยเพราะว่าเราลงทั้งตราสารภาครัฐและตราสารภาคเอกชน
ค่ะ
นะครับ เสี่ยงรองลงมาอีกนิดจะเป็นกองทุนเปิด กรุงไทยตราสารภาครัฐเพื่อการเลี้ยงชีพหรือ
อืม
RMF 3นะครับเน้นลงทุนเฉพาะ ตราสารภาครัฐนะครับ
อืม
ก็ ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ ต้องการรักษาเงินต้น
ค่ะ
นะครับสุดท้ายกองที่3จะเป็นกองทุนเปิด กรุงไทยตลาดเงินเพื่อการเลี้ยงชีพจะเป็นกองระยะสั้นครับ
ค่ะ ค่ะทีนี้แตกต่างกันยังไงคะคือท่านผู้ชมบางท่านเนี่ยฟังดูแล้วก็อยากลง
อืม
RMF แต่ก็เลือกไม่ถูกว่าเอ๊ะแล้ว3กองนี้เนี่ยเราจะต้องเลือกลงกองไหนบ้าง
ครับ ตรงนี้ต้อง ถามใจตัวเองก่อนนะครับก่อนจะลงทุนว่าตัวเองเนี่ยรับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหน
ค่ะ ค่ะ
อืม
นะครับ ถ้าบอกว่าอยากได้ผลตอบแทน
อืม
สูงๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าเป็นคนที่รับความเสี่ยงได้
ค่ะ
ก็แนะนำที่จะไปกอง RMF 2 นะครับเพราะกองนี้ลงตราสารหนี้ภาคเอกชนด้วยก็จะทำให้ผลตอบแทนเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงกว่าอีก
ค่ะ เท่าไหร่คะเฉลี่ยที่ผ่านมา
2 กอง เฉลี่ยเนี่ยตกอยู่สักประมาณ 2-3% ครับขึ้นอยู่กับภาวะตลาดในแต่ละปีครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้คือกอง RMF
RMF 2
2 นะคะแล้วกองที่1นี่คือ
ครับ กองที่ เสี่ยงต่ำสุดจะเป็น
ต่ำสุดนะคะ
RMF 4 ครับผม
อ๋อ RMF 4 เสี่ยงต่ำสุดแล้วผลตอบแทนเป็นยังไงคะ
ครับ ผลตอบแทนกอง RMF 4เนี่ยจะ อยู่ในระดับสักประมาณ 2-2% กว่าๆใช่ครับเยอะกว่าเงินฝากครับ
เอาก็ยังเยอะกว่าเงินฝากนะคะเนี่ย ค่ะ
แล้วก็ ถ้าไปรวมเรื่องของ สิทธิประโยชน์ในเรื่องของภาษีด้วยแล้วเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจ
ภาษีอีกค่ะ ค่ะส่วนอีกกองนะคะที่บอกว่ามี3กองอันนั้นนี่ผลตอบแทนเท่าไหร่คะ
อืม
อีกกองเนี่ยผลตอบแทนจะอยู่ในระดับจริงๆแล้วจะอยู่ในระดับใกล้ๆกันกับ
ค่ะ
RMF 2 ครับจะต่ำกว่านิดหน่อย
ค่ะ อืม
กองนี้จะลงเฉพาะตราสารภาครัฐ
อืม
อืม
ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็แล้วแต่ว่าเราอยากจะเลือกแบบไหนแล้วแต่ความเสี่ยงแต่ผลตอบแทนเท่าที่ฟังดูก็ไม่ได้ต่างกันมากนักนะคะ
ก็ไม่ได้ต่างกันมากครับในช่วงตลาดที่ผ่านมาครับ
ค่ะแต่ย้ำว่านี่คือกอง RMF ถูกต้องใช่ไหมคะก็คือว่าต้องลงไปจนถึงอายุ55 แล้วก็ลงไม่เกิน
ครับ ใช่ครับ
15%
ใช่ครับ
ของรายได้
ของรายได้
แล้วก็ 5,000 อย่างต่ำ 5,000 ปีเว้นปี
ไม่เกิน 600,000หรือ500,000
ไม่เกิน 500,000 บาท
5 5 ใช่ไหม
อืม
ครับ
คะแต่อันนี้ต้องหักกับตัวกองทุน Provident Fund ด้วยถ้าเกิดเรามีใช่ไหมคะ
ตัวนี้เนี่ยเกณฑ์ของสรรพากรก็คือว่าลงได้ไม่เกิน 15% ของรายได้
อืม
โดยเมื่อรวมกับ
ค่ะ
เงินสะสมในถ้าเป็นข้าราชการก็ใน
ค่ะ
กองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการหรือถ้าเอกชนก็คือกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะรวมกันแล้วไม่เกิน 500,000 บาท
ค่ะ ขอถามคุณกฤษนิดนึงคือพูดถึงตราสารหนี้ตอนนี้อย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันว่าบ้านเราเนี่ยนะคะดอกเบี้ยแบงก์ชาติก็เพิ่งลดลงมาแถมเจอสถานการณ์บ้านเมืองอีกนะคะอาจจะมีไหมถ้าเกิดสมมติโดนปรับอันดับเครดิตความน่าเชื่อถือของประเทศอะไรพวกนี้ลงมันจะกระทบกับกองตราสารหนี้ไหมคะ
ครับ
ในส่วนของ อันดับเครดิตเนี่ยจะมีผลในเรื่องของ Fund Flow นะครับ
อืม
อืม
ก็คืออย่างเมื่อกี้เราพูดกันถึงเรื่องหุ้น
ค่ะ
นะครับที่บอกว่าเรื่องประชาธิปไตยอะไรเรื่องตราสารหนี้ก็มีเรื่องของอันดับความน่าเชื่อถือครับ
ค่ะ อือฮึ
ถ้าหากว่าประเทศเราเนี่ยโดนลดอันดับความน่าเชื่อถือปุ๊บก็อาจจะไป ตกอยู่ในเกณฑ์ในเรื่องของการจัดสรรน้ำหนักลงทุนของกองทุนขนาดใหญ่ต่างๆแต่
อ๋อค่ะ
อืม
จุดหนึ่งที่สบายใจได้ก็คือว่าอันดับความน่าเชื่อถือของเราตอนนี้เนี่ยยังอยู่ในระดับที่ เป็น investment grade ระดับกลางๆเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะ
ค่ะ
โชคร้ายโดน downgrade ก็ยังไม่หลุดจากเกณฑ์ที่ลงทุนได้
อืม ค่ะ
ยังไกลไป
ยังไกลไปนะคะแล้ว
ยังไกล
ใจเย็นๆ
ครับ
ดอกเบี้ยคะที่แบงก์ชาติลดมานี่
ไกลไป
จะส่งผลกระทบกับตัวผลตอบแทนไหมคะ
ก็ทำให้อัตราผลตอบแทนของเงินลงทุนใหม่เนี่ย
อืม
มีการปรับตัวลดลง
ค่ะ
นะครับตามอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ลดลงมาด้วย
ค่ะ
ครับผม
ค่ะคุณสมพงษ์ถ้าไปดูหุ้นในช่วงนี้เนี่ยมันมีตัวไหนที่น่าสนใจไหมสำหรับคุณสมพงษ์
ครับ คือตอนนี้เรามองกันนะครับภาพรวมว่า 1,350 รับอยู่
อืม
นะครับแล้วถ้ามีการเลือกตั้งมีความชัดเจนในเรื่องของการเลือกตั้ง
ค่ะ
ก็น่าจะ 1,385 แล้วก็ขึ้นไป 1,460
จะได้เห็นในปีนี้ไหมคะ
อาจจะต้นปีหน้า <laughs> อาจจะต้นปีหน้า
<laughs> ดูแล้วไม่มีหวังเลย <laughs> อ้าวเหรอ
ไม่แน่ แป๊บเดียวปุ๊บ
อ้าวแล้วถ้าเป็นรายตัวล่ะรายตัวช่วงนี้มันลงมาเยอะแล้ว
คราวนี้ประเด็นก็คือว่าฝรั่งไม่อยู่แล้ว
อ่าเป็น holiday แล้ว
นะครับฝรั่งไม่อยู่ หุ้นแบงก์ซึ่ง domestic play ก็ยังเศรษฐกิจยังชะลอตัวอยู่ในนี้เราพูดถึง
อืม
short term
ค่ะ
ถ้าเป็น long term นะครับอยากให้ซื้อแบงก์ปตท.ที่ต่ำกว่า300นะครับแล้วก็มองข้ามไปเลยถือปันผลแล้วมองว่าปีหน้าเราจะโต
อืม อืม
GDP จะโตสัก
ค่ะ
4% อะไรอย่างนี้นะครับดูข้ามคือเป็น value investor ตัวจริงเลยซื้อเพราะว่าราคาเราชอบแล้วลงมาอีกซื้ออีกประมาณนั้นแต่ว่าถ้าเล่นตีมว่าถ้าตลาดไป 1,460 แล้วเราจะมีอะไรได้เล่นบ้าง ก็คือค่าเงินบาทเราก็ยังอยู่ในโซนค่อนข้างแข็งนะครับแล้วก็ทุกคนคงล็อกไว้ผลประโยชน์ของหุ้นส่งออกก็กลับมานะครับแล้วพวกที่มีโครงสร้างรายได้อยู่ที่อเมริกากับยุโรปก็กลับมาเพราะนั้นหุ้นกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็จะแนะนำ SBI
ค่ะ
นะครับซึ่งเป็นหุ้นเล็กด้วยนะครับแล้ว
อืม
outperform ตลาดนะครับตลาดยังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ก็วันนี้ก็ขึ้นมายืนเหนือ4ได้
ค่ะ
4 บาทได้นะครับเป็นการ confirm รูปแบบ Head and Shoulder Bottom ด้วยที่เกิดขึ้นนะครับ
อ่าเห็นภาพชัดเจนนะคะ Head and Shoulder
นะ นะครับจะเห็นว่าตรง head มันจะต่ำสุดลงมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ พอราคาหุ้นเนี่ย มันเบรกขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเรามองเป้าหมาย target แรกอยู่ประมาณ4.80 บาทถึง4.90 บาท
ค่ะ ค่ะ
ณจุดนี้ก็ยังมี upside ประมาณ 20%
ได้ค่ะ
นะครับแล้วก็ตัวที่2ก็จะเป็น พวกส่งออกก่อนนะครับแล้วก็มาในส่วนของชิ้น อาหาร food แต่มันไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
ค่ะ เห็นวันนี้มี
มีอีกตัวหนึ่งก็คือ
Nation
Nation นะครับ Nation อันนี้เป็นเล่นในแง่ของ ประมูลดิจิตอล
อ๋อ
นะครับแล้วก็จะสวิงค่อนข้างแรงคือดิจิทัลเนี่ยหลายคนก็มองกันว่าเอ๊ะแล้ว BEC ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยบอกพวกนั้นเสียประโยชน์นะ
อ่า ค่ะ
พวกช่อง3ช่อง 9นี่เสียประโยชน์เพราะว่าตัวเองเคยใหญ่มาตลอดแต่ผู้ได้ปืระโยชน์ก็คือพวกทีวีช่องเล็ก
อือฮึ อือฮึ อ ม อืม
นะครับอย่างเนชั่นเนี่ยนะครับก็เบรกแนวต้านขึ้นมาแล้วครับ11148นะครับ147ขึ้นมาก็มอง
ค่ะ Trading
trading นะครับ trading ประมาณ164กับ 168 นะครับ
อืมก็ในกรอบนั้นนะคะ
ก็ มีกรอบให้เล่นนะครับ
ได้ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนช่วงหน้าไปติดตามทิศทางทองคำกันต่อค่ะ
เปลี่ยนชีวิตการซื้อขายทองคำแบบเดิมๆ สู่การลงทุนรูปแบบใหม่ที่ MTS Gold แม่ทองสุข
ที่นี่เราคือผู้เชี่ยวชาญการลงทุนทองคำครบวงจรตัวจริง ที่พร้อมให้บริการซื้อขายทองคำแท่งและ Gold Futures
ด้วยประสบการณ์ในธุรกิจซื้อขายทองคำมากว่า 50 ปี คุณจึงมั่นใจได้ว่าที่ MTS Gold แม่ทองสุข คุณจะได้พบกับบริการที่ครบวงจร จากคนที่เข้าใจเรื่องทองคำอย่างแท้จริง
ผมทำธุรกิจหนังสือมาค่อนชีวิต สิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุดก็คือธุรกิจของเราได้ช่วยสร้างโอกาส และเพิ่มพูนปัญญาให้กับคนในสังคม โดยเฉพาะคนที่มีโอกาสน้อย มีเวลาน้อย ได้อ่านหนังสือดีๆ มีคุณภาพในราคาที่ไม่แพงนัก สามารถเป็นเจ้าของได้โดยง่าย เพราะไพลินมีจุดจำหน่ายหนังสือที่เน้นเข้าหาลูกค้าได้อย่างทั่วถึงและครอบคลุม มาร่วมกันสร้างรอยยิ้มและความสุขของสังคมไทยด้วยการอ่านหนังสือกันเถอะครับ
บริษัทไพลินบุ๊กเน็ตจำกัดมหาชน ไพลิน อ่านง่าย ใกล้คุณ
เราเคยคิดว่าอยากบินได้เหมือนนก แล้วเราก็คิดจะบินให้สูงขึ้น คิดจะบินให้เร็วขึ้นและไกลขึ้น คิดจะนำความสะดวกสบายที่สุดขึ้นไปอยู่บนนั้น รวมทั้งดูแลสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกัน กับที่สุดของนวัตกรรมการบิน พร้อมแล้ววันนี้ การบินไทย A380
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องของคำแนะนำเกี่ยวกับทองคำคุณหมอกิชรัตน์ หิรัญยศิริจะมีคำแนะนำยังไงไปติดตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ครับ
สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะ คุณหมอคะทองในตลาดโลกขึ้นเงินบาทแข็งค่าเนี่ยคุณหมอเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย
ก็มันคล้ายๆอารยะขัดขืนครับ
<laughs> เป็นไงคะคุณหมอต้องอธิบายนะคะเนี่ย
คือจริงๆราคาทองคำเนี่ยในตลาดโลกถ้าท่านจำได้ตอนวันศุกร์วันจันทร์เนี่ยเราบอกแล้วว่า
ค่ะ
ราคาทองเนี่ยมันขัดขืนกับตัวเลขเศรษฐกิจ
อืม
เพราะตัวเลขเศรษฐกิจออกมาดีธรรมดาต้องตกใช่ไหมครับ
ค่ะ
มันไม่ตกพอไม่ตกปั๊บเนี่ยวันศุกร์ไม่ตกปั๊บวันจันทร์ก็เริ่มเกิดการซื้อ short covering ครับ
ค่ะ
short covering คือราคาทองเนี่ยฝืนสภาพตัวเลขเศรษฐกิจ
อืม
ฝืนสภาพตัวเลขเศรษฐกิจก็เลยปรับตัวสูงขึ้นแล้วก็ ฝืน มันเพี้ยนไปหมดซึ่งธรรมดาตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาวันพุธพฤหัสศุกร์โดยเฉพาะอย่างยิ่งการจ้างงาน
ค่ะ
GDP ซึ่งออกมาดีเนี่ยดอลลาร์ควรจะแข็งแต่ดอลลาร์กลับอ่อนนะฮะ ดอลลาร์กลับอ่อนถ้าเทียบกับเยนกับ ยูโรอันนี้เราเป็นอินเตอร์ก่อนนะฮะ
ค่ะ อ่า
มันก็เลยทำให้ราคาทองมีการดีดตัวกลับมี short covering เข้าไป
อ๋อ
ราคาทองดีดขึ้นมาประมาณ 2% ครับ
ค่ะ
จากระดับ 1,230 ขึ้นมาที่ 1,260 เหรียญประมาณ 2% เศษ
อืม ค่ะ
ก็เรียกว่าขึ้นไปเยอะทีเดียวแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นบ้านเราพอเริ่มสงบนะฮะการเมืองเริ่มนิ่งเงินบาทก็ร่วงคือแข็งคำว่าร่วงคือเงินบาทแข็งนะครับก็คือเช้านี้ก็หลุด
ค่ะ อืม ค่ะ
32 ลงมา
ค่ะ
ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทำให้ราคาทองที่ขึ้นหรืออยู่ในรูปเงินบาทก็เลยขึ้นไม่ได้มากเหมือนกับตอนที่มันตกเนี่ยเงินบาทอ่อน
ค่ะ ก็ตกไม่ได้มาก
ก็เลยตกไม่มากนะครับก็จะเป็นอย่างนั้นฉะนั้นกลยุทธ์ก็ดูว่าโดยภาพรวมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ระยะสั้นดูกราฟเร็วๆนะครับตั้งแต่15นาทีได้1ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยระยะสั้นหมายความว่าแบบระยะ 1-2 วันดูแล้วเหมือนจะเป็น technical rebound
ค่ะ
ขึ้นไปก่อนนะครับ
อืมใช่ค่ะ
โดยที่ระยะสั้นๆเนี่ย มีแนวต้านที่ 1,280 แนวรับที่
ค่ะ
1,250 นะครับมีโอกาสขึ้นไปก่อนแต่ถามว่าขึ้นหรือยังบอกว่าแนวโน้มยังไม่ได้เป็นขาขึ้นระยะกลางระยะยาวยังถือว่าเป็นขาลงซึ่งจะเห็นได้ว่ากราฟในราย1วันเนี่ยนะครับในราย1วันเป็น
ค่ะ
daily graph เนี่ยก็ยังเป็นแนวโน้มขาลงโดยที่ราคายังอยู่ต่ำเตี้ยกว่าเส้นค่าเฉลี่ยโดยทั่วไป
อืม ค่ะ
นะครับฉะนั้นกลยุทธ์การลงทุนก็ต้องบอกว่าตอนนี้เป็นลักษณะลงซื้อขึ้นขาย
ค่ะ
กลับกันกับตอนเดิมที่เราบอกว่าเป็น short cover เปิดสถานะ
ค่ะ
short <coughs> อยู่เรื่อยๆขออภัยครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นลักษณะนั้นครับ
ลงซื้อขึ้นขายนะคะ
ใช่ครับ
ได้ค่ะคุณหมอวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะก็คงจะง่ายหน่อยนะคะสำหรับนักลงทุนทองคำเพราะค่อนข้างคุ้นกับลงซื้อขึ้นขายกันดีอยู่แล้วทีนี้ขอมาที่คุณกฤษอีกสักนิดนึงแล้วกันนะคะเมื่อกี้เราคุยเกี่ยวกับกอง RMF ค้างไว้กันอยู่ท่านใดที่สนใจเนี่ยนะคะอยากที่จะเข้ามาลงทุนขั้นต่ำเท่าไหร่คะคุณกฤษคะ
ขั้นต่ำเนี่ย ลงทุนครั้งแรก500บาทครับแล้วก็
500 บาทเท่านั้นเอง
500บาทแค่นั้นเองครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ครั้งต่อไปก็คือไม่ต่ำกว่า500บาทเหมือนกัน
อืม
ครับผม
ค่ะก็หมายถึงว่าถ้าจะลงทุนใน RMF ของกรุงไทยนะคะของ KTAM เนี่ยก็จริงๆเปิดบัญชีไว้ได้เลยแล้วก็เฉลี่ยไปซะเดือนละ500 500 500อันนี้ก็ได้เพราะยังไงมันก็เท่ากับขั้นต่ำอยู่แล้วที่เขาให้ลงทุน5,000
ใช่ครับ
บาท
5,000ใช่ครับ
ค่ะแล้วทีนี้นักลงทุนที่เหมาะสำหรับกองทุนประเภทนี้เนี่ยเขาบอกว่าจริงๆถ้าจะลง RMF ตราสารหนี้เนี่ยนะคะต้องเป็นนักลงทุนที่อาจจะอายุ 40-50 อัพไปอันนี้จริงหรือเปล่าคะ
จริงๆแล้วเรื่องอายุเนี่ยเรื่องอายุอาจจะมีส่วนบ้างนะครับแต่ว่าผมคิดว่า หลักๆแล้วเนี่ยสิ่งที่บอกว่าเราเหมาะกับกอง RMF ตราสารหนี้หรือเปล่าก็คือว่า
ค่ะ
ก็คือดูที่วัตถุประสงค์ครับ
อืม
ก็คือว่าเราเนี่ยต้องการที่จะ รักษาเงินต้น
<laughs> ไม่มีใครอยากให้หาย <laughs> ค่ะ
ไม่มีใครอยากให้หายครับ
คือจะช่วยอธิบายจะเอาสองเด้งหรือจะเอาเด้งเดียว <laughs>
ใช่ ทีนี้เนี่ย มันมีเรื่องความเสี่ยงเข้ามาอีกว่ากอง RMF ตราสารหนี้ความเสี่ยงมันต่ำ
อ่า อ่า
ก็อาจจะเหมาะกับภาวะอย่างนี้ครับที่ตลาดหุ้นค่อนข้างผันผวนก็คือสำหรับคนที่อยู่
ค่ะ ค่ะ
RMF ตราสารทุนบอกว่าช่วงนี้ตลาดผันผวนเหลือเกินอยากจะล็อกผลตอบแทน
อ่า ค่ะ
ก็มาพักไว้
อืม
สวิชมาได้ใช่ไหมคะ
สวิชมา RMF ตราสารหนี้ชั่วคราวพอตลาดเริ่มดีก็
อ๋อ อ๋อเป็นกลยุทธ์ที่น่าสนใจ
เราก็ค่อย
อืมค่อยๆเปลี่ยน
ใช่ใช่
ย้ายกลับไป
เป็นช่วงที่เหมาะสมจริงๆนะคะสำหรับในช่วงนี้ทีนี้ถ้าไม่ได้อยู่กับธนาคารบลจ.กรุงไทยเนี่ยนะคะสามารถสวิชข้ามบลจ.ได้ไหมคะ
ใช่ครับ สวิตช์ข้ามได้ครับผม
ค่ะ อยู่ใน RMF ตราสารทุนก็คือลงในหุ้นนี่แหละก็สวิชมา
ครับ สวิตช์มา
ได้เลย
ทั้ง3กองนี้กองใดกองหนึ่งได้เลยครับ
อืมค่ะสนใจนี่ติดต่อได้ที่ไหนบ้างคะ
สนใจเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขานะครับหรือที่บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยเองเนี่ยเบอร์โทรจะเป็น 026866100 กด
ค่ะ
5 นะครับ
ครับ
ทีนี้มาปิดท้ายกันด้วยงานงานหนึ่งนะคะเป็น Thailand Smart Money ที่จะมีขึ้นในระหว่างวันนี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับพรุ่ง
นะคะ วันนี้ 11พรุ่งนี้
นี้ถึงวัน
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้
12 ถึง 15 ธันวา
ถึงวันอาทิตย์เลย
ซึ่งทั้งสองท่านไปงานนี้ด้วยบางท่านบอกเอ๊ะงานอะไร
ครับ
Set in the City ก็เพิ่งจบไปแล้วมี Thailand Smart Money งานนี้นี่ทางด้านบลจ.กรุงไทยนี่ไปร่วมออกบูธด้วย
ครับ ขอประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับงาน
ค่ะ
Thailand Smart Money เนี่ยจะจัดที่ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ชั้น 8 นะครับระหว่างวันที่
ค่ะ
12 ถึง 15 ธันวาคม
15 ค่ะ
นะครับถ้าบลจ.กรุงไทยจะออกบูธด้วยก็จะไปอยู่ในบูธของธนาคารกรุงไทยนะครับก็ท่านใดที่ยังไม่มี
อืม
RMF หรือว่าสนใจก็สามารถที่จะไป
ค่ะ สอบถามได้นะคะ
สอบถามได้ครับในงาน
ค่ะต้องเตรียมเปิดบัญชีอะไรไปให้เรียบร้อยไหมคะ
ไปทำที่นั่นได้เลยครับผม
ทำได้เลยนะคะคุณสมพงษ์เองก็ไปออก
ครับ
อืม
บูธงานนี้เหมือนกัน
ครับ
หรือว่าออกบูธได้ไหมหรือว่าเป็นคลินิกให้คำปรึกษา
คือทางผู้จัดนะครับ
ค่ะ
สนิทกันมากก็เลย
อืม
คนติดหุ้นกันเยอะนะครับ
อืมใช่ค่ะ
ก็เลยแบ่งเป็น2เวที
ค่ะ
นะครับเวทีหนึ่งให้ขึ้นบนหาหุ้นเล่นให้เล่นบนเวทีอีกการหนึ่งเปิดห้องให้เลย
อืม ค่ะ อ่า
นะครับแล้วก็ท่านนักลงทุนก็จะมาคุยกับผมปรึกษาว่าตัวนั้นควรขายขายแล้วไปซื้ออะไร
อืม
เป็นคลินิกหุ้นนะครับก็จะเป็นการคุยกันตัวต่อตัวปิดห้องเลยนะครับเข้ามาจะมีห้องเล็กๆนะครับมีอยู่2ท่านคุณหมูบินอีกคนหนึ่งอันนั้นจะเป็นพื้นฐานก็จะเข้ามา
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
อันผมจะไปตั้งแต่พรุ่งนี้นะครับช่วงบ่ายๆบ่ายสองเป็นต้นไปนะครับบ่ายสอง
ไปทุกวันเลยหรือเปล่า
ทุกวันเลย4 วัน
ทุกวันเลยนะคะก็
สี่นี่ไม่รักจริงไม่มันไม่รักพี่รัตกรจริงไม่ไปอ่ะ 4 วันส่วนวันเสาร์อาทิตย์จะขึ้นเวที
อ่า อืม
นะครับก็จะมีของคุณรณกิจก็มีนักวิเคราะห์ดังๆเยอะเยอะเยอะครับ
ค่ะ อืมค่ะยังไงสนใจก็ไปได้ไปปรึกษาคลินิกหุ้นกับคุณสมพงษ์หรือว่าจะไปลงทุนกับบลจ.กรุงไทยได้นะคะที่งาน
ครับ
Thailand Smart Money วันที่ 12-15 ธันวาคมนี้นะคะ เอาละค่ะวันนี้ทางรายการรู้ก่อนรวยกว่าต้องขอขอบพระคุณบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนและสำนักงานกสทช.ซึ่งเป็นผู้สนับสนุนหลักของเรานะคะกลับมาพบกับรู้ก่อนรวยกว่าได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ บ่ายโมง 5 นาทีโดยประมาณขอให้ทุกท่านโชคดีมีกำไรปลอดภัยในการลงทุนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ